หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า สัพพนีลกาธิปฏิเขปะ ว่าด้วยทรงห้ามใช้รองเท้าสีเขียวล้วนเป็นต้น เรื่องพระฉัพพัคคี สองร้อยสี่สิบหก สมัยนั้นแล พวกภิกษุฉัพพัคคี สวมรองเท้าสีเขียวล้วน สวมรองเท้าสีเหลืองล้วน สวมรองเท้าสีแดงล้วน สวมรองเท้าสีบานเย็นล้วน สวมรองเท้าสีดำล้วน สวมรองเท้าสีแสดล้วน สวมรองเท้าสีชมพูล้วน คนทั้งหลายจึงตำหนิ ประนาม โพลธนาว่า เหมือนคฤหัสถ์ผู้บริโภคกาม ภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาครับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงสวมรองเท้าสีเขียวล้วน ไม่พึงสวมรองเท้าสีเหลืองล้วน ไม่พึงสวมรองเท้าสีแดงล้วน ไม่พึงสวมรองเท้าสีบานเย็นล้วน ไม่พึงสวมรองเท้าสีดำล้วน ไม่พึงสวมรองเท้าสีแสดล้วน ไม่พึงสวมรองเท้าสีชมพูล้วน รูปใดสวมต้องอาบัติทุกกฎ